มันไม่เป็นประชาธิปไตยอำนาจไม่ได้อยู่ที่ ประชาชน แต่อยู่ที่ ผู้มีอำนาจ ไม่กี่คนน่ะอยู่ในองค์กรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ไม่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงอะไรกับประชาชนเลย แล้วก็สามารถมาหักล้างอำนาจของประชาชนได้เช่น
ครับ
ประชาชนเลือกตั้งมาเขาก็สามารถล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้นได้และยังมีกลไกที่จะให้คุณให้โทษเอาคนนี้เข้าคนนี้ออกอะไรได้ตามใจชอบ จะแก้รัฐธรรมนูญนี้ให้ดีจริงๆต้องแก้ทั้งฉบับ
ครับ
หรือถ้าพูดอีกแบบคือ เอา 40 กลับมาแล้วมีข้อบกพร่องอะไรก็แก้ 40 ละ นั่นก็เป็นแบบหนึ่งแต่ว่า
ครับ
ถ้าถัดมาจากจะแก้ทั้งฉบับแบบนี้ถ้ายังไม่ต้องการแก้ถ้าจะแก้แล้วจะมีประโยชน์ต่อการแก้ความขัดแย้งในสังคม
ครับ
คือแก้6ประเด็นตามที่คณะสมานฉันท์เสนอ
ครับ
เสร็จแล้วมีการเลือกตั้ง แล้วก็ให้มีการ แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับกันอีกรอบหนึ่ง เวลานี้ไม่เป็นอย่างนั้นเลยคือเหลือแค่2ประเด็นจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลจริงๆก็ไม่ได้สนใจเรื่อง190อะไรเท่าไหร่หรอกพวกนี้นะ พูดกันตรงๆเขาสนใจเรื่องแบ่งเขตเพราะเขารู้สึกว่าถ้าแบ่งเป็นเขตเล็กพรรคเล็กๆจะ
ครับ
เสียเปรียบน้อยลง
ครับ
นะเขาก็อยากให้แก้เรื่องการแบ่งเขตแล้วก็เอา190ซึ่งมันเห็นชัดๆว่าควรจะแก้มาพ่วงเข้าไปด้วย
ครับ
แล้วก็ขอแก้2ประเด็นทีนี้พรรคประชาธิปัตย์เขาคิดยังไง พรรคประชาธิปัตย์ ไม่ต้องการแก้รัฐธรรมนูญเลยแม้แต่มาตราเดียว
ครับ
นะครับอันนี้ทำไมถึงพูดอย่างนั้น อดีตหัวหน้าพรรค2คน พูดอย่างนี้มาตลอดจนถึงทุกวันนี้
ครับ
นะ ส่วนสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์ที่อภิปรายในสภาเวลามีเรื่องสมานฉันท์เรื่องความขัดแย้งกันเนี่ย ร้อยละ90กว่า ไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ไม่ต้องการแก้รัฐธรรมนูญเพราะเขาคงรู้ว่า ถ้าแก้รัฐธรรมนูญแล้วมันมีแต่จะทำให้ อะไรที่มันนิ่งๆมันจะกระเพื่อม
ครับใช่
เสถียรภาพรัฐบาลจะกระเทือน พันธมิตรจะต้องออกมาเสื้อเหลืองจะต้องออกมาเขาจะต้องมาแก้ปัญหาพันธมิตร
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องการแก้ แต่ทำไมจึงจะต้องมาพูดกันในเวลานี้ ผมเชื่อว่ามันเป็นข้อตกลงตอนที่จะจัดตั้งรัฐบาลปัจจุบัน นะที่ตกลงกันว่า จะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญบางประเด็นโดยเฉพาะก็คือเรื่อง
ครับ
แบ่งเขตเลือกตั้ง ทีนี้จากข่าวล่าสุดก็ดูเหมือนว่าพรรคร่วมเนี่ยเขาจะเอาจริงเอาจังมาก
ครับ
แล้วเขาคงจะขู่ไปแล้วว่า ถ้าไม่แก้สองประเด็นนี้ อาจจะมีการย้ายขั้วย้ายข้าง
ครับ
อย่างที่ ผู้จัดการรัฐบาลบอกว่า
ครับ
ถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญก็คงจะต้องยุบสภา
คิดว่า
ยุบสภาเพราะอะไรยุบสภาเพราะ พรรคร่วมเขาบอกว่าแบบนี้ไม่เอาด้วยแต่
ครับ
อันนี้ต้องดู ดูว่าพรรคประชาธิปัตย์จะว่ายังไงนะ
ใช่ครับ
พรรคประชาธิปัต
จะกล้าไหมฮะจะกล้าที่จะยุบสภาไหม
ย์ยังไม่น่าจะ อยากยุบสภานะครับเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นรัฐบาลมานาน กำลังบริหารสนุกสนานถึงแม้ว่าจะสะดุดหินสะดุดขาตัวเองบ้างในเรื่อง
ครับ
ปลากระป๋องเน่า สาธารณสุขมีปัญหาไปอะไรไปเนี่ยนะชุมชนพอเพียงอะไรพวกนี้
ครับ
แต่ยังจะสนุกอยู่ พรรคร่วมเองก็ยังสนุกอยู่กับการใช้งบประมาณ ถลุงงบประมาณกินค่าคอมมิชชั่นกันเพลิดเพลินอยู่นะเวลาเนี้ย
ครับ
กินเปอร์เซ็นต์กันอยู่เนี่ย
ถ้าอย่างนั้นการที่พรรคร่วมบอกว่าจะเปลี่ยนขั้วย้ายข้างเนี่ยก็เป็นแค่คำขู่เพราะเอาจริงๆพรรคร่วมก็ไม่กล้าที่จะจากไปจากพรรคประชาธิปัตย์
เปลี่ยนขั้วไม่เปลี่ยนแน่แต่ว่าถ้าเขาบอกว่างั้นก็
ครับ
จะต้องยุบสภากันละ อันนี้เขาอาจจะ เป็นทั้งการขู่และจะเอาจริง
ครับ
นะซึ่งคงหมายความว่า เขาต้องมีวิธีทำให้มันเกิดเป็นผลสำเร็จ แต่ไม่ว่าไปทางใดก็ตาม ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
ความเป็นประชาธิปไตยของบ้านเมืองและการแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ครับ ครับ
เป็นปัญหาความอยู่รอดของรัฐบาลเท่านั้น
ครับ
ถ้าเขาตกลงแก้ เราก็ไม่ใช่เป็นเรื่องต้อง
ยินดีกับการแก้ไขนี้ด้วย
ยินดีอะไรมากมายนะเขาไม่แก้ก็ไม่ใช่เรื่องต้องผิดหวังเสียใจอะไรมากมายรัฐบาลนี้อยู่ได้หรือไม่ได้รัฐบาลนี้อยู่ไม่ได้
ครับ ประชาชนไม่ได้อะไรเท่าไหร่ใช่ไหม ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราไปทุกข์ร้อนอะไรนะแล้วก็ อาจจะถ้าล้มไปเพราะเหตุแบบนี้ ก็ดีไปแบบหนึ่งนะว่าประชาชนจะได้มาตัดสินกันแต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่ายินดีมากอะไรเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
ยังไม่มีการแก้กติกาใหญ่
ครับมาดูบทบาทของพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นพรรคฝ่ายค้านบ้าง ในฐานะที่เป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ยังไม่มีหัวหน้าพรรคที่ชัดเจน
ครับ
จะมีศักยภาพพอในการที่จะซักฟอกรัฐบาลแล้วจะเป็นการทำหน้าที่และประสบความสำเร็จแค่ไหนในการซักฟอกหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
คือจะอภิปรายได้แค่ไหนมันไม่เกี่ยวเท่าไหร่กับการมี
ครับ
ผู้นำฝ่ายค้านในสภาหรือไม่นะผู้นำฝ่ายค้านต้องมาจากสส เพราะฉะนั้นผู้นำฝ่ายค้านถ้าจะมีหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยถ้าจะมีมันก็อยู่ใน180กว่าคนที่เขามีอยู่แล้วนี่แหละ
ครับ
มันก็ไม่ได้ทำให้การอภิปรายดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
ครับ
แต่ควรมีหัวหน้าพรรคไหมถ้าถามผมนะผมเห็นมาแต่ต้นนะว่า ควรจะมีหัวหน้าพรรค ให้เป็นสสเสีย
ศักยภาพของสสในพรรคเพื่อไทยมีใครครับที่คุณจตุรนต์มองว่าน่าจะมีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นหัวหน้าพรรค
มีไล่ๆกันหลายคน
ครับ
ที่คงขออนุญาตไม่พูดชื่อนะมีไล่ๆกันหลายคน
อ่าฮะ ครับ
ไม่มีใครที่จะเป็นที่ยอมรับของทั้งพรรคหมายถึงลงคะแนนกันแล้วได้
อืม
99% ที่เหลือเลือกคนอื่นอะไรเงี้ยมันจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
ครับ ครับ
แต่ว่า ถ้าคุยกันให้ดีว่ายังไงก็ไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าใครเสียงมากกว่าหน่อยหรือซาวเสียงแล้วใครเหมาะกว่าคนอื่นก็เอาคนนั้นซะ
ครับ ครับ
มันก็จะดูดีขึ้น
อืม
แล้วก็จะทำให้มีความเป็นพรรคการเมือง ที่กระฉับกระเฉงในสภามากขึ้นนะอันนี้ในความเห็นผมแต่เสียดายไม่เกิดขึ้นแล้วก็คงยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้
ครับ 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 ครับ
ทีนี้ เรื่องอภิปรายเนี่ย ผมเชื่อว่าขึ้นอยู่กับการเตรียมการและความเอาจริงเอาจัง
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยมีสมาธิมากขึ้นหน่อย คือเรื่องนอกสภาจะติดตามก็ติดตามแต่ว่า ให้ความสำคัญกับเรื่องบทบาทในสภาให้มากขึ้น เตรียมทีมงานนะทั้งคนรุ่นเก่านักการเมืองที่เจนเวทีนักการเมืองใหม่ๆที่มีแววหรือมีความตั้งใจมีความสนใจนะครับเรื่องทุจริตมีเยอะมาก
ครับ
เรื่องความล้มเหลวในการบริหารเรื่องความเสียหายที่เกิดจากการบริหารที่ล้มเหลว มันมีเยอะ
ครับ
รวมเรื่องให้ดีแล้วก็เรียบเรียงให้ดีแบ่งบทบาทคนให้ดีผมเชื่อว่าจะมีผล อย่างต่ำที่สุดก็คือมีผลทำให้ประชาชนเห็นปัญหาของประเทศเห็นความบกพร่องอย่างมากของรัฐบาลแล้วก็จะทำให้
ครับ ครับ
ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลนี้ลดลงมาก
ครับ
นะแต่ว่าจะทำให้ถึงขั้นคนเห็นปิ๊งเลยว่าแหมพรรค
ไม่มีความชอบธรรมละ
เพื่อไทยนี่ควรจะเป็นรัฐบาลแทนหรือไม่
อ๋อ ครับ
อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าในเวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเขาไม่ได้เปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านมาเสนอว่าฝ่ายค้านมีนโยบายอย่างไร
ครับ ครับ
เขาเสนอให้มาพูดว่า ทำไมรัฐบาลนี้จึงไม่สมควรได้รับความไว้วางใจ
ครับ
ทำดีๆได้ผลขนาดนั้นแต่จะหวังผลถึงขั้นให้พรรคร่วมรัฐบาลแตกกัน จนกระทั่งถอนตัวออกมาเป็นเหตุให้ยุบสภาผมไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่เอกภาพของพรรคเพื่อไทยเองก็ดูจะขัดแย้งกันไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของการอภิปรายนะครับ
ครับ
เรื่องของการที่จะต้องให้คุณทักษิณเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องว่าควรจะต้องมีการดูก่อนว่าจะควรจะอภิปรายเรื่องไหนอย่างไรในขณะที่กลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องให้คุณทักษิณดู
ครับ
แล้วก็รวมกับเรื่องของการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงนอกสภาคือดูประหนึ่งว่าฝ่ายค้านเนี่ยอาจจะยังไม่มีความเป็นเอกภาพอย่างจริงจังอันนี้มองอย่างไรทั้งการจัดการในเรื่องของการวางประเด็นและก็การเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงนอกสภาที่มีความสัมพันธ์แค่ไหนกับ
ครับ
เพื่อไทย
คือพรรคเพื่อไทยเขา องค์กรเขายังหลวมๆนะก็มีปัญหาเรื่องความเข้มแข็งขององค์กร
ครับ
ยังต้องการการพัฒนาอีกพอสมควรนะครับอันนี้เป็นปัญหาจริง
ครับ
แล้วทีนี้พอมาพูดถึงเฉพาะในเรื่องการอภิปรายเนี่ยผมยังเชื่อว่าถ้าคุยกันดีๆใช้เหตุผลคุยกันดีๆนะครับ
ครับ
น่าจะหาทางออกได้น่าจะได้ข้อสรุปที่ดีแล้วก็เกิดการอภิปรายที่ดีได้
ครับ
ส่วนการจัดความสัมพันธ์กับเสื้อแดงผมคิดว่า ปรึกษาหารือกับเสื้อแดงก็เป็นเรื่องธรรมดาใครๆก็รู้เพราะมีสสบางคนจะต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยและยังเป็นแกนนำเสื้อแดงด้วยใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าไม่ควรเอามาขึ้นต่อกัน หมายความว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ